สัญญาณที่บอกว่ารักครั้งนี้คือยาพิษข้อ 1 เขาไม่ให้คุณออกไปกับเพื่อน ฟังดูแล้วเนี่ยโคตรเห็นแก่ตัวมากเลยนะคะ ถ้าใครมีแฟนแบบนี้ เพราะทุกๆความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันและกัน คุณต้องมีอิสระเท่าเทียมกัน เขาสามารถออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเขาได้ คุณสามารถออกไปเจอเพื่อนคุณได้นะคะ ถ้าแฟนคุณเขาไม่ให้คุณออกไปไหนเลย ไปเจอเพื่อนก็ไม่ได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ ไปกินข้าวกับเพื่อนก็ไม่ได้นะคะ มันหมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะ เขารักตัวเอง ตัวเขาเองมากกว่า เขาเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัว เขาควบคุมอิสรภาพของคุณ เขาควบคุมทุกย่างก้าวของคุณนะคะ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้คุณกลับมาถามหัวใจตัวเองว่า คุณจะสามารถทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้นานเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าคุณติดคุกนะคะ และมันเหมือนกับว่าคุณไม่มีอิสรภาพอะไรเลย ข้อ 2 นะคะ เขาควบคุมการใช้เงินของคุณ จริงอยู่นะคะที่บางคู่แต่งงานกันมาแล้วเนี่ย เปิดบัญชีร่วมกัน เก็บเงินร่วมกัน จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องปรึกษาหารือกัน เขาอาจจะอยากควบคุมเงินคุณ เพราะว่าเขาอยากจะเก็บออมเพื่ออนาคตข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่เขาควบคุมคุณมากเกินไป จะซื้ออะไรก็ไม่ได้เลย เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยคุณก็ไม่สามารถซื้อได้ อยากไปกินอาหารอร่อยๆเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำได้นะคะ คุณต้องกลับมาถามหัวใจคุณอีกครั้งแล้วนะคะว่านั่นมันเงินของฉันนะ ฉันต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่ฉันจะใช้เงินนะ ข้อ 3 นะคะ เช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา ถ้าแฟนคุณนะคะเป็นนักเช็คแห่งชาติ เช็คอีเมล เช็คนู่น เช็คนี่ เช็คนั่นนะคะ นั่นมันหมายความว่าเขาไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณเลยนะคะ เขาก้าวล้ำก้าวล่วงเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เพราะว่าถึงแม้ว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะไปเช็คอีเมลคุณ ไปเช็คโทรศัพท์ของคุณ นั่นมันหมายความว่าเขาไม่ได้ไว้ใจคุณ เขาหวาดระแวงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ให้เกียรติคุณนะคะ และความสัมพันธ์แบบนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความทุกข์ ข้อ 4 นะคะ ควบคุมการแต่งตัวของคุณ ข้อนี้โคตรขำมากๆเลย ถ้าแฟนคุณนะคะเขาจะคอยจัดแจงเสื้อผ้าแต่งตัวให้คุณเนี่ย ชุดนี้ก็ห้ามใส่ เปิดไลน์ก็ห้ามใส่กางเกงขาสั้นก็ห้ามใส่ สายเดี่ยวก็ห้ามใส่ ตอนแรกคุณก็อาจจะแบบโอเคโอเคได้ แต่พอนานวันเข้าคุณจะรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณอึดอัด เพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ และคุณเนี่ยก็จะอยากเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ และนี่ก็คือสัญญาณนะคะของความรักที่เป็นพิษ ถ้าสาวๆคนไหนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ลองเช็คดูดีนะคะ และคิดทบทวนว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะเดินจากไป